สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์ส่องกล้องดูหลอดลมของปอดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดการตรวจวินิจฉัยของหมอโรคปอดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการส่องกล้องหลอดลมเข้าไปนะครับ เข้าไปดูในปอด คราวนี้ในปัจจุบันเรามีหุ่นยนต์เนี่ยที่สามารถเอามาใช้ในวิธีการส่องกล้องได้นะครับแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลย ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย อาจจะต้องมี ตรงนี้เข้ามาในการดูแลพวกเรามากขึ้นนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่มีตรงนี้ แต่คิดว่าในอนาคตเนี่ยห้าปีสิบปีเนี่ยมันจะต้องมีแน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาพูดให้ฟังนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็เอามาจากเรื่องของวารสารการแพทย์ชื่อเรสในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่เขาเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์การเขาใช้หุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปส่องกล้องหลอดลมของผู้ป่วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ เวลาเรามีก้อนในปอดนะ เวลาคนไข้มาหาผมเนี่ยแล้วมีก้อนในปอดเนี่ย เราก็ต้องการรู้คำตอบใช่ไหมครับ ว่าก้อนเนื้อในปอดอันนั้นเนี่ยคืออะไร บางทีเป็นเพื่อนหมอด้วยกันเนี่ยก็ถามว่าเออส่องกล้องเนี่ยมันลำบากไหม ผมก็ตอบไปว่าเวลาส่องกล้องเข้าไปเนี่ย ผมจะชอบพูดว่ามันเหมือนรังมดนะ เราเข้าไปในรังมดเนี่ยเราเจอทางแยกเยอะแยะเลย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แล้วไปข้างบน ไปข้างล่างนะ ไปข้างหน้า ไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมือนเดินเข้าไปในรังมด แล้วเราอยากจะไปหาราชินีมดในนั้นน่ะ มันยาก มันจะต้องอ่าดูภาพ แล้วก็วาดรูปนะครับ ออกมาวางแผนไว้ก่อนนะครับ กว่าจะเข้าไปถึงตำแหน่งเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับ เช่นอาจจะเป็นเครื่องมืออุลตราซาวด์หรือเครื่องมือเป็น fluoroscope ก็คือเป็นเป็นการถ่ายภาพเอ็กซเรย์แบบ real time นะครับ เพื่อช่วยดูตำแหน่งว่าเรางับได้ชิ้นเนื้อจริงๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันมีปัญหาความยากเกิดขึ้นโดยเฉพาะตำแหน่งที่ไกลๆลึกๆก้อนเล็กๆเนี่ย อันนี้บางทีงับแล้วไม่โดนหรือไม่ได้คำตอบหรือเราเข้าผิดรูเนี่ย มันก็ไม่ได้คำตอบออกมานะครับ กล้องส่องธรรมดาที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยบางทีมันเข้าไปถึงตำแหน่งปลายทางได้ไม่ดีพอนะครับเพราะว่าหลอดลมเราบางทีมันเล็กมากระดับหนึ่งมิลลิเมตรแต่กล้องสี่มิลสามมิลอย่างเงี้ยมันมันเข้าไม่ถึงใช่ไหมครับหรือบางทีด้วยความที่โครงสร้างของหลอดลมเรามันโค้งมากเนี่ยกล้องมันโค้งไปตามไม่ได้นะครับ การใช้เข็มเจาะจากภายนอกเนี่ยก็เป็นวิธีที่เราเอามาใช้นะครับมีความแม่นยำแต่ว่าก็จะเสี่ยงในการที่มีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดเกิดขึ้นได้บางคนก็อาจจะมีเลือดออกได้นะครับถึงแม้อาจจะเกิดไม่เยอะแต่มันก็เกิดได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่เรามีอุปกรณ์ที่มันแม่นยำมันสามารถเข้าไปในหลอดลมเล็กๆมากๆระดับหนึ่งมิลลิเมตรได้เนี่ยอันนี้มันน่าจะมีประโยชน์มากๆในสำหรับหาคำตอบคนที่มีก้อนในปอดนะครับ รวมทั้ง ถ้าเราทำหัตถการแล้วเราไม่ได้คำตอบเนี่ย เวลาผมนัดคนไข้มาแล้วต้องมาบอกว่าเออมันมันไม่เจอหรือมันไม่ได้คำตอบเนี่ย แน่นอนคนไข้ก็จะกังวลว่าเฮ้ยเอาแล้วมันเป็นอะไรล่ะ ทั้งฝั่งหมอเองผมเองก็กังวลเพราะว่าเฮ้ยเราเราตั้งใจทำมาแล้วทีหนึ่งไม่ได้คำตอบมันก็ต้องทำซ้ำหรือไม่ก็ต้องให้คนอื่นที่ดูเชี่ยวชาญกว่าส่งไปทำกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญหรืออุปกรณ์เยอะกว่านี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เขาก็เลยเกิด สิ่งที่เรียกว่าหุ่นยนต์ช่วยส่องหลอดลมปอดออกมานะครับเขาเรียกย่อๆว่า แล็บ นะครับซึ่งไอ้ แล็บ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการปฏิวัติในการส่องกล้องหลอดลมของหมอเลยนะครับ มันมีความแม่นยำแล้วก็สามารถทำได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับมันจะเป็นแขนกลขนาดเล็กๆเนี่ยแล้วก็เข้าถึงหลอดลมขนาดเล็กได้แล้วก็สามารถยืนยันตำแหน่งได้ด้วยนะครับ แล้วหมอที่ควบคุมเนี่ยก็จะควบคุมผ่านคอนโซลนะครับซึ่งอ่าอย่างอย่างจริงๆผมเองก็ชอบเล่นเกมมากเลยนะครับมันก็จะมีจอยควบคุมเกมตัวละครใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นตัวคอนโซลควบคุมจะให้มันขึ้นลงซ้ายขวาก็ไปตัดชิ้นเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคอนโซลให้หมอควบคุมนะครับเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อได้นะครับ ถามว่าทำไมมันเข้าไปได้ที่หุ่นยนต์มันเข้าไปได้เนี่ยมันใช้ระบบ จี พี เอส นะครับก็คือนำทางเข้าไปมันจะสร้างแผนที่สามมิติขึ้นมาก่อนนะครับโดยอาศัยจาก ซี ที สแกน ซึ่ง เวลาเราทำ ซี ที สแกนเนี่ยมันจะมีความถี่ในการตัดด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันต้องการถี่มากโดยเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณหนึ่งมิลลิเมตรหรือต่ำกว่านั้นนะครับตัดให้มันถี่มากๆมันก็จะเห็นหลอดลมเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วโปรแกรมเนี่ยมันก็จะสร้างทางเสมือนจริงในปอดขึ้นมาสร้างเป็นเป็นหลอดลมขึ้นมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรมันทำได้หมดเลยนะครับแล้วพอหมอเห็นแบบนี้ปุ๊บหมอก็จะควบคุมจากระยะไกลว่าอ่าให้วิ่งตาม ที่มัน ออกแบบวางแผนไว้แบบ จี พี เอส เลยนะครับให้ขับตรงไปเท่านี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักขึ้นตามนั้นเลยนะครับแล้วหมอก็จะใช้จอยสติ๊กเนี่ยบังคับบังคับเข้าไปตามนั้นเพื่อไปสู่เป้าหมายแล้วนะครับแล้วพอไปสู่เป้าหมายปุ๊บอ่าเราก็จะได้ถึงว่าอ่าเราจะต้องตัดชิ้นเนื้อบริเวณนี้แหละที่น่าจะเป็นคำตอบออกมานะครับว่าก้อนนี้มันคืออะไร แล้วพอถึงตำแหน่งเนี้ยก่อนที่เราจะตัดเนี่ย มันก็จะทำงานร่วมกับ cone beam ซี ที สแกนอีกทีนะครับอันนี้เป็นภาพของผู้ป่วยจริงนะครับในในวารสารการแพทย์ซึ่งก็คือเป็นเครื่อง ซี ที สแกนออกมาให้เห็นว่าฉายภาพแบบเรียลไทม์ออกมาเลยว่าอ่ะตอนนี้แขนกลมันอยู่ตรงนี้แล้วนะแล้วภาพ ซี ที ก็แสดงออกมาในหน้าจอว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงนี้จริงๆถ้าเรางับเนี่ยก็คือจะงับไปโดนตรงก้อนตรงนั้นจริงๆก็คือได้ชิ้นเนื้อตรงนั้นนะไม่ได้เป็นชิ้นเนื้อที่อื่นหรืองับโดนตำแหน่งอื่นนะครับทำให้ความแม่นยำตรงนี้มันสูงมากๆเพราะมันเห็นชัดเจนตั้งแต่ทางเข้าจนไปถึงตำแหน่งแล้วก็ตอนงับอีกก็เห็นตำแหน่งชัดมาเลยทำให้ได้คำตอบค่อนข้างดีนะครับที่เขาทำออกมา เขาก็เลยทำข้อมูลมาว่าเอ้ยมันแม่นยำจริงไหมกว่ามนุษย์จริงไหมปรากฏว่าการรวบรวมข้อมูลเนี่ยแม่นยำจริงๆนะครับสูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะก้อนเนื้อที่เล็กกว่าสองเซนติเมตรซึ่งตรงนี้บางทีมันเล็กมากหมออาจจะงับไม่โดนแต่หุ่นยนต์เนี่ยมันทำได้นะครับแล้วก็โอกาสเกิดปอดรั่วเนี่ยมันน้อยแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็อาจจะมีเลือดออกประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งซึ่งมันออกไม่เยอะนะครับก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันทำงานได้คำตอบค่อนข้างดีแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยน้อยใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันเลยเป็น เทคโนโลยีที่มันน่าสนใจแล้วผมคิดว่าในอนาคตมันมีแน่ๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังทำได้มากกว่าแค่เครื่องมือวินิจฉัยนะครับมันสามารถทำหัตถการเช่นไปแต้มสีตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยเพื่อให้คุณหมอศัลยกรรมรู้ว่าอ่ะถ้าเขาจะผ่าเนี่ยเขาต้องไปผ่าตำแหน่งนั้นนะผ่าปอดกลีบตรงนั้นออกนะมันก็จะช่วยคุณหมอผ่าตัดเนี่ยได้ดีมากขึ้นในการที่วางแผนในการผ่าตัดก้อนตรงนั้นออกนะครับ รวมทั้งสามารถไปวางหมุดเพื่อฉายรังสีตำแหน่งนั้นๆได้นะครับเป็นเอาหมุดนำทางเนี่ยไปวางเป็น marker เอาไว้เวลาคุณหมอรังสีรักษาเนี่ยต้องการจะยิงรังสีเฉพาะจุดตรงนั้นเนี่ยก็สามารถฉายได้แม่นยำและตรงจุดมากขึ้นนะครับมันก็จะมีผลเสียต่ออวัยวะรอบข้างเนี่ยน้อยลงแล้วก็ทำลายตรงเซลล์มะเร็งตรงนั้นอย่างเดียวได้แม่นยำมากขึ้นนะครับลดการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อรอบๆได้นะครับ รวมทั้งถ้าเกิดมันทำได้ดีทำได้เร็วเนี่ยเราสามารถวินิจฉัยตรงนั้นแล้วก็ผ่าตัดในวันนั้นได้เลยภายในวันเดียวกันเนี่ยมันเป็นสิ่งอะไรที่มันดีมากๆคนไข้ก็คือมาโรงพยาบาลครั้งเดียวใช่ไหมครับดมยาสลบแล้วก็จัดการได้เลยภายในวันเดียว ซึ่งตรงนี้ถ้าใครเคยหาหมอโรคปอดในโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้นานมากกว่าจะได้เจอหมอบางที สองสาม เดือนเจอเสร็จหมอกว่าจะนัดไป ซี ที สแกนกว่าจะนัดอะไรก็ผ่านไปอีกเดือนนึงผ่านเสร็จมาเจอหมอหมออ่าเดี๋ยวนัดส่องกล้องอ่าอีกเดือนนึงพอมาส่องกล้องเสร็จนัดฟังผลอีกครึ่งเดือนนัดเสร็จอ้าวต้องไปผ่าตัดปอดโอ้โห มันยาวมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำทั้งหมดเนี่ยได้เสร็จภายในวันเดียวอย่างรวดเร็วเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆกับผู้ป่วยใช่ไหมครับแต่แต่บ้านเรามันเนี่ยอาจจะเรื่องของอุปกรณ์นะครับเรื่องของจำนวนหมอบุคลากรหลายอย่างเลยที่มันต้องพัฒนามากกว่านี้นะครับซึ่งอุปกรณ์นี้ในอนาคตถ้ามันทำได้ดีราคาถูกเนี่ย ที่ประเทศไทยผมว่าเดี๋ยวก็จะมีนะครับ ความท้าทายของมันก็คือว่าตอนนี้เทคโนโลยีอะไรที่มันใหม่เนี่ยมันแพงนะครับไอ้เครื่องมือทั้งหมดที่ผมบอกไปเนี่ยเขาคำนวณมาแล้วประมาณสามสิบเจ็ดล้านบาทหรือสี่สิบล้านบาทจะเห็นว่า โอ้โหมันสูงมากเลยนะแล้วสมมติเราใช้วิธีนี้ไปทำเนี่ยโอ้แล้วคนไข้คนหนึ่งสมมติเราเบิกคืนมาได้หลักพันบาทหมื่นบาทโอ้โหต้องทำเยอะมากกว่าจะแบบเอ่อกว่าที่แบบจะได้คืนทุนของเครื่องมือเนี้ยเพราะนั้นเนี่ย พอเป็นแบบนี้ต้องรอให้เทคโนโลยีมันดีกว่านี้แล้วก็ราคาถูกลงนะครับรวมทั้งอุปกรณ์เนี่ยพวกสายสวนต่างๆที่ใช้ในการที่เราส่องเข้าไปในในคนไข้นะครับก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อครั้งเลยนะจะเห็นว่าราคาทำต่อครั้งเนี่ยต้นทุนเนี่ยผมว่าถ้า เอามีเครื่องนี้ในประเทศไทยตอนนี้นะซึ่งมันยังไม่มีนะถ้ามันมีเนี่ยโหทำครั้งหนึ่งผมว่า สองสาม แสนขึ้นไปนะครับมันมันแพงมากแค่ค่าอุปกรณ์มันก็แพงมากแล้วไหนจะต้องเปิดห้องผ่าตัดเปิดอะไรอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีนี้มันยังใหม่แต่ว่ามันมีประโยชน์มากๆผมคิดว่าวันหนึ่งบ้านเราก็จะเข้าถึงเทคโนโลยีนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงคุ้มค่านะครับบางทีเราไม่ได้มองแค่ค่าเครื่องมือนะครับสิ่งที่เรามองคือถ้าเมื่อไหร่เราวินิจฉัยคนนั้นได้เร็วเนี่ยแล้วทำให้เขาเนี่ยลดการที่วินิจฉัยได้เร็วรักษาเร็วแล้วหายขาดเนี่ยดีกว่าปล่อยเขาเป็นมะเร็งระยะลุกลามเนี่ยตรงนี้มันคุ้มค่านะครับแล้วมันมันดีทำให้เขาหายขาดเขาก็ไปทำงานอะไรได้เหมือนเดิมดีกว่าต้องมาเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือนอนรอเสียชีวิตอย่างเงี้ยมันมันไม่ดีเลยใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนี้ยังลดค่าใช้จ่ายแฝงบางอย่างเช่นการหัดทำหัตถการซ้ำซ้อนนะครับหรือว่าการที่เราต้องมารักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากการทำโดยคนที่อาจจะผิดพลาดไปเช่นมีลมรั่วในปอดหรือเลือดออกอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็ลดค่าหัตถการพวกนี้ได้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสร้างทีมสหวิชาชีพที่แข็งแกร่งขึ้นมานะครับต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยทั้งรังสีแพทย์พยาธิแพทย์นะครับอายุรแพทย์ศัลยแพทย์หมอโรคปอดนะครับพวกนี้ต้องทำงานเป็นทีมหมอนะครับมันไม่ใช่ทำแค่คนใดคนหนึ่งแล้วมันจะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลไหนที่สามารถทำเป็นระบบนี้ได้เนี่ยอันนี้คือถือว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยมีมีศักยภาพที่ดีมีการร่วมมือของทีมที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความคุ้มค่าในการเราเอาเครื่องมือนี้มาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตของเราเนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะครับไอตัวแลบเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันนะมันมันมีใช้ในอเมริกาแล้วนะครับแล้วเขาก็ได้ผลดีด้วยนะครับแต่ว่าอเมริกาเองก็ยังใช้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าด้วยความ อุปกรณ์มีราคาแพงแล้วหมอเนี่ยก็ต้องเชี่ยวชาญด้านนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันทำได้จริงเนี่ยมันก็สามารถที่จะอาจไปจี้ทำลายตรงเซลล์มะเร็งปอดได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็สามารถให้ยาเฉพาะจุดให้ยาเคมีบำบัดไปฝังตรงบริเวณนั้นที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่มันทำได้แม่นยำและรักษาได้ดีเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยมะเร็งของบ้านเราเนี่ยมีอนาคตที่ดีขึ้นในการรักษามีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ